สืบเนื่องมาจากเรื่องราวของพังโยที่ศาลฎีกาตัดสินให้สองเจ้าของชาวสุรินทร์ชนะคดีได้ช้างพังโยที่พลัดพรากกว่า สิบแปด ปีคืนมาหลังจากที่ช้างพังโยได้หายจากจังหวัดกระบี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ออกตามหานานถึง สิบสี่ ปีจนพบอยู่ภูเก็ตแต่เจ้าของในขณะนั้นอ้างว่าซื้อมาจึงต้องฟ้องคดี สี่ ปีจนชนะและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้คดีครั้งนี้ก็คือทนายสาวคนสวยที่ชื่อว่านางสาวสุทธิชาเมฆอัมพรหรือทนายจ๊ะโดยเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาทนายได้มาสุรินทร์เป็นครั้งแรกเพื่อร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีร่วมกับนายอำเภอขวาวศรีนรินทร์ณวัดปราสาททองอำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์และถือเป็นการทำบุญให้กับช้างพังโยโอกาสนี้ Jazz Rungtawan จึงขอสัมภาษณ์ทนายพร้อมด้วยผู้ใหญ่วันเรียงเงินเจ้าของช้างพังโยหรือคุณยายพังโยและคุณพ่อแก้วบุตรชาติควานช้างหลวงคู่พระบารมีของรัชกาลที่เก้า
อยากให้ทนายเล่า background นะคะคร่าวๆให้เราฟังเรื่องคดีของพังโยค่ะเชิญค่ะ
แบบที่เราเมื่อกี้
ในส่วนของคดีของพังโยนะคะ ในวันเรียงเงินและครอบครัวค่ะเขาได้เริ่มตามหาช้างมาตั้งแต่ สิบแปดปีที่แล้วเนาะก็คือประมาณสองช้างเขาหายประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกอะค่ะ แล้วทีนี้พอเขาตามหาช้างปุ๊บเขาก็ได้ข่าวจาก ควานช้างที่อยู่แถวภาคใต้ว่าช้างเขาเนี่ยอยู่ที่ จังหวัดภูเก็ต แกก็เลย คือเริ่มแรกเดิมทีอะค่ะคุณลุงเขาเอาช้างไปทำงานที่กระบี่แล้วช้างเขาหายที่จังหวัดกระบี่ ภายหลังจากนั้นเขาก็ ทราบข่าวว่าช้างเขาอยู่ที่ภูเก็ตพอเขาไปปุ๊บ แต่เขามีเลขไมโครชิปอะค่ะซึ่งฝังไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ภายหลังจากนั้นเมื่อเขาทราบหมายเลขไมโครชิปก็ประสานกับปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจทราบว่าไมโครชิปตรงกันนะคะแต่ในส่วนนั้นทนายยังไม่ได้เข้ามาดำเนินการในส่วนของคดีอะค่ะจนกระทั่ง มาทราบข่าวอีกทีเมื่อ ประมาณต้น เกือบเกือบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ในวันเรียงเงินพร้อมครอบครัวก็ได้เดินทางมาหาทนายเนาะ จากสุรินทร์พร้อมครอบครัวค่ะก็มาบอกกับทนายว่า คือคือทนายได้รับการประสานจากลูกความท่านหนึ่งที่เขารู้จักกันในวงการช้างเขาก็ให้นายวันเรียงเงินเนี่ยมาหาทนายพร้อมครอบครัวบอกว่าเออทนายครับผมโดนฟ้องสองคดีอาญาที่ศาลจังหวัดกระบี่กับศาลแขวงภูเก็ต เป็นจำเลยนะคะในข้อหาหมิ่นประมาท หนึ่งคดีกับแจ้งให้ ราชการจดข้อความอันเป็นเท็จอีกหนึ่งคดีที่ศาลแขวงภูเก็ต ภายหลังจากนั้นทนายก็เลยสอบถามว่าแล้วในส่วนของคดีที่ไปแจ้งความไว้เป็นยังไงแกก็บอกว่าตำรวจแจ้งผมว่าขาดอายุความผมก็เลยฟ้องทางแพ่งที่ศาลจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่ะทนายอันนี้คือทนายทราบคร่าวๆใน ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะจากนั้นทนายก็เลยได้ลงพื้นที่เพื่อไปรวบรวมข้อมูลที่ทั้งจังหวัดกระบี่และภูเก็ต ก็ ตกลงรับเป็นทนายให้แกนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ จนเราก็ดำเนินกระบวนการต่างๆในศาลเริ่มจากศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์แล้วก็มาสิ้นสุดที่ศาลฎีกาในส่วนของคดีแพ่งนะคะแล้วในส่วนของคดีอาญาที่คุณลุงเขาถูก ฟ้องกลับ เป็นจำเลยคุณลุงและน้องชายนะคะ
ค่ะ
ที่มีชื่อในตั๋วรูปพรรณช้างในส่วนนั้นศาล สู้กันไปจนถึงศาลอุทธรณ์โดยศาลชั้นต้นเนี่ยค่ะเราชนะคดีคือศาลยกฟ้อง และในส่วนของชั้นอุทธรณ์เขาอีกฝ่ายฝ่ายโจทก์ในคดีอาญาเขาก็ มี อุทธรณ์ขึ้นมาอีกแล้วก็ในส่วนของศาลก็ได้เมตตายกฟ้องคุณลุงทั้งสองท่านในคดีอาญา
อืม
ทั้งสองท่านเลยเพราะฉะนั้นคดีอาญาก็สิ้นสุดลงก่อนคดีแพ่ง
ค่ะ
แล้วคดีแพ่งเนี่ย เราได้ฟ้องข้อหาละเมิดกับติดตามเอาทรัพย์คืนเพราะว่าเนื่องจากคดีอาญาเราขาดอายุความอะค่ะเราไม่สามารถดำเนินคดีต่อได้เราก็เลยฟ้องติดตามเอาทรัพย์คืนในส่วนของทางแพ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้ก็สร้างความยินดีดีใจให้กับชาวสุรินทร์มาก
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราชนะคดีในศาลฎีกาซึ่งศาลได้พิพากษาว่า ช้างพังโยเป็นช้างของโจทก์ก็คือในชอบเรียงเงินและในวันเรียงเงินเนี่ยค่ะก็
อืม
นับตั้งแต่นั้นมาก็คือชาวสุรินทร์ก็ดีใจกันมากเพราะว่าอันนี้คือความสำเร็จที่แกตามมาทั้งหมด สิบแปด ปีและเป็นคดีในศาลทั้งหมด สาม ปีอะค่ะ
อ่าทีนี้ขอเรียนถามทนายก่อนนะคะเอาเบื้องต้นก่อนว่าความรู้สึกแรกที่ได้รับให้ทำคดีนี้เนี่ยทนายหนักใจกังวลใจหรือว่ามีความรู้สึกอะไรเกี่ยวกับคดีนี้บ้างความรู้สึกแรกเลยอะค่ะ
ถ้าถามว่าหนักใจทนายไม่ไม่ได้หนักใจเนาะเพราะว่าประสบการณ์การทำคดีก็ประมาณสิบเอ็ดปีมาแล้วตอนตอนตอนที่เจอคุณลุงอะนะคะแต่ว่ากังวลใจเพราะว่ารู้สึกแปลกๆคือว่าทำไมคุณลุงเขาก็ไปแจ้งความ
อืม
มีพยานหลักฐานตลอดแล้วก็ ในการสอบสวนนะคะเขาก็ได้มีการสอบสวนที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ
ค่ะ
ส่งไปแม่ละมาดหลายๆที่อะค่ะซึ่งทนายก็ตอนนั้นเนาะณตอนนั้นทนายไม่ทราบว่าเพราะอะไรเขาถึง บอกว่าคดีขาดอายุความ
อืม
ค่ะทำให้คุณลุงต้องขึ้นมาหาเราแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทางเราอะค่ะ
ค่ะทีนี้ถามแบบชาวบ้านชาวบ้านที่ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายนะคะทนาย
ค่ะ
ทำไมถึงแพ้คดี
แพ้คดีไหนคะ
เอ่อแรกๆมา ชั้นต้น
อ๋อคือในส่วนของคดีแพ่งนะคะอันนี้อันนี้อาจจะเล่าลัดไปหน่อยเนาะในส่วนของคดีแพ่งคืออย่างนี้ศาลจะมีสามชั้นศาลนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกา ในส่วนของศาลชั้นต้นเนี่ย ท่านตัดสินว่าคดีของเราเนี่ย เออเราแพ้คดีโจทก์แพ้คดีก็คือว่าช้างไม่ใช่ของเราเพราะเขาบอกว่า อายุ ที่เราได้ฟ้องไปว่าพังโยเนี่ยมีอายุประมาณเจ็ดสิบสองปีเขาเขาเขาวินิจฉัยว่าอายุพังโยเนี่ยน่าจะเป็นไปตามที่จำเลยเขานำสืบก็คือประมาณสี่สิบกว่าปีอะค่ะ
ค่ะ
และเขาก็เอา ในส่วนของ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ก้าวล่วงคำพิพากษาเนาะแต่หมายถึงว่าคร่าวๆก็คือว่า
ค่ะ
เราไม่ไม่สามารถนำหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือไมโครชิป
อ๋อ
และในส่วนของ เจ้าของเดิมรวมทั้งตั๋วรูปพรรณเดิมเนี่ยมายันได้ทำให้เราแพ้คดีในศาลชั้นต้นค่ะ
อ๋อนั่นคือเหตุผลนะ
และ ค่ะแล้วเราเพิ่งและเราก็ยังไม่ลดละความพยายามเราก็อุทธรณ์ต่อในศาลชั้นอุทธรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอศาลชั้นอุทธรณ์ปุ๊บศาลได้โปรดพิพากษากลับก็คือว่าให้เราเป็นฝ่ายชนะคดี
ค่ะ
ค่ะแล้วอีกฝั่งก็เลยขออนุญาตฎีกาเพราะตอนนี้ใช้ระบบขออนุญาตฎีกาเนาะ
อืม
ไปยังศาลฎีกาศาลฎีกาก็รับ
ค่ะ
เรื่องแล้วก็สุดท้ายมาก็จบตรงที่เราชนะคดียืนยันว่าช้างพังโยเนี่ยเป็นของนายชอบเรียงเงินค่ะ
ค่ะซึ่งชัยชนะในครั้งนี้อย่างที่ท่านทนายได้บอกเราเมื่อสักครู่นี้ว่ามันมีความหมายกับชาวช้างแล้วก็ชาวสุรินทร์มากๆเลยนะคะในฐานะที่เป็นคนที่รับผิดชอบคดีนี้ แล้วก็ต้องขออภัยนะคะทนายคะรูปลักษณ์ของทนายเนี่ยดูไม่เหมือนทนายเลยเหมือนนางแบบเหมือนสาววัยรุ่นที่แบบไม่น่าจะมาเส้นทางอาชีพนี้เลยอ่ะโดนปรามาสบ้างไหมคะเรื่องรูปลักษณ์หน้าตากับการมาทำหน้าที่ที่แบบรับผิดชอบสูงขนาดนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ค่อนข้างชินแล้วค่ะค่อนข้างชินเนาะก็คือว่า ในส่วนของคือไม่ไม่ใช่แต่อาชีพทนายเนาะในส่วนของทุกๆอาชีพอยากให้มองกันที่ผลงานอยากให้มองที่ความสามารถมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเราไม่สามารถตัดสินได้เลยว่าคนคนนั้นมีความสามารถหรือยังไงเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
และก็ฝากไว้อีกอย่างก็คือว่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคดีนี้โดยตรงเนาะว่า
ค่ะ
บางทีอย่างอย่างคุณลุงอะค่ะเขาเป็นชาวสุรินทร์เนาะบางครั้งเขาเออเป็นควานช้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะไปดูถูกเขาว่า
อืม อืม
เออควานช้างเนี่ยไม่สามารถ เออสู้คดีได้หรืออะไรอันนี้อันนี้ทนายผ่านมาเนาะผ่านประสบการณ์มาทนายสามารถบอกให้ทุกคนเป็นแชร์ลิงเป็นความรู้ได้ว่า
ค่ะ
บางทีอ่ะการหมิ่นประมาทเขาหรือว่าเออแบบ เออ ประมาทในตัวของเขาเนี่ยอาจจะ
ด้อยค่าคนอื่น
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ทำให้เราดูดีอะค่ะมันอาจจะยิ่งลดค่าเราด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ในในในส่วนของเอ่อคนไทยด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เนาะเพราะว่า
ค่ะ
ดูกันที่ความสามารถดีกว่าแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะนั่นรวมถึงว่าทนายพูดถึงฝั่งของลูกความทนายด้วยนะว่า
อืม ค่ะ
ไม่ว่าเขาจะประกอบอาชีพอะไรเป็นชาวบ้านเป็นอยู่จังหวัดไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นับถือหัวใจเขาดีกว่า
ค่ะ
ค่ะมากมากกว่าสิ่งรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าสถานะภายนอกไม่แน่ค่ะจะเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่อืมทีนี้กลับไปถึงเรื่องราวของคดีนะคะการต่อสู้นี้เนี่ยใช้เวลา
ค่ะ
ทั้งหมดกี่เดือนกี่ปีคะสำหรับการที่ทนายเข้ามารับผิดชอบคดีนี้นะคะ
อืมประมาณสามปีกว่าค่ะ
สามปีกว่า
เริ่มตั้งแต่ หกหนึ่ง
หกหนึ่งนะคะ
หกสองหกสามหกสี่ประมาณเกือบสามปีกว่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนที่รับคดีนี้ทนายคิดไหมคะว่ามันจะยาวนานมาหลายปีขนาดนี้ค่ะ
ตอนแรกทนายก็ไม่คิดเนาะแต่ว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปในการทำคดีว่ามันก็ต้องมีอีกฝั่งที่แพ้เขาก็ไม่พอใจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติมากค่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ และขอเชิญกด subscribe หรือกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เนื่องจากวันนั้นนะคะ ลืมเอาไมโครโฟนไปด้วย เกรงว่าเสียงจะเบาก็เลยวางขาตั้งและกล้องใกล้มากขนาดนั้นนะคะ ขอเชิญติดตามการสัมภาษณ์ต่อในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ